สวัสดีครับนะ ก็ คลิปนี้จะมา บอกวิธีขึ้นสายนะครับผมขึ้นสาย ไม้ตาย ตะกั่ววิ่งนะครับผม เราจะทำเป็นไม้ตายก็ได้ เป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งก็ได้นะครับนะ อุปกรณ์ก็จะมี หลักๆนะครับผมขันชิงหลิว แล้วก็ สายนะผมสายตัวนี้ผมใช้เป็นสาย 12 ปอนด์ครับ แล้วก็ ตะกั่วฟิว stopper ตัวเบ็ดนะผมตัวเบ็ดผมใช้เบอร์1ของจีนุนะผม แล้วก็ที่เสียบทุ่น แล้วก็ ลูกหมุน ผมใช้เป็นลูกหมุนสั้นนะผมใช้เป็นลูกหมุนสั้นเอา แล้วก็ กรรไกร ก็ทุ่น ตรงตะกั่วตัวนี้ผมทำไปแล้วนะครับนะเอา ตะกั่วฟิวเนี่ยผมมาพันกับ cotton bud ครับนี่ผมตัดมาแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะ ครับก็เดี๋ยวจะมาขึ้นสายไว้นะผมไว้ ไปตก ระยะ27สำหรับมือใหม่นะครับนะทำไว้สำหรับมือใหม่ ตรงปลายแล้วก็ขอด ปกติแล้วครับกำลังผม ในคลิปนะครับมีอยู่ อันนี้ก็มาใส่ อันนี้ล็อกปลายคันนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ มือโปรก็เลื่อนผ่านได้เลยครับผม เนี่ยผมก็จะได้แบบนี้ ตรงปลายนะผม ก็ลูดใส่ คันเลยครับ วัดสายครับผม เดี๋ยวผมวัด โคนเบ็ดนะครับผมโคนหลิว แล้วก็ตัด จากนั้นก็ ใส่ stopper ครับผม ใส่หนึ่งตัว แล้วก็ ใส่ ที่เสียบทุ่น มันก็เหมือนขึ้น แบบทั่วๆไปครับผม ขึ้น ใส่ แล้วก็ใส่ ตัวล่างครับผมตัวบนแล้วก็ตัวล่าง คราวนี้ก็ใส่ตัวหนึ่งนะครับใส่ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ตะกั่วนะครับผม ตัวล็อกตะกั่วบน จากนั้นก็ ใส่เนี่ยผม ตะกั่วนะผมเห็นไหมครับ จากนั้นก็ใส่ตะกั่วที่เราพันไว้นะครับ ตะกั่ว นี่คือตัวล็อก แล้วก็ใส่ อีกตัวนะครับ stopper ล่าง มันจะเปลือง stopper นิดนึง <laughs> โอเค นี่อันนี้ล็อกตัวล่างนี่เป็นนี้ ให้มันไหลได้นะครับผมสละเนาะ ตอนนี้ก็ เป็นลูกหมุน อันสั้นนะผม ใส่ สองรอบ ตัวนี้ผมจะเน้นนะผมการหลุดเนาะ ตัวนี้ต้องเน้นดีๆหน่อย ขาดไม่เป็นไรครับผมอย่าให้หลุด สำหรับสายนะผมก็แล้วแต่นาๆเลยนะครับว่าจะเอาสายกี่ปอนด์ ผมมาบอกวิธีเขา ง่ายๆหมุนแล้วดึง เรียบร้อย ตรงนี้ ตะกั่วไหลต้องให้มันอิสระนะผม ประมาณนี้ คราวนี้เราก็มาต่อ มาผูก กับชิ่งหน้านะผม อันนี้ ตะขอนี่ใช้ตะขอจินุ เบอร์ 1นะ สายเดี๋ยวตัดสายชิ่งหน้าชิ่งหน้าก็เอาแบบสั้นๆนะครับผมไม่เอายาวมาก ไม่ตายครับ ก็ ใช้วิธีเดียว ครับผม เราตัดแต่งนิดนึงครับผม คราวนี้ก็มาผูกกับ อันนี้เป็นชิ่งหน้านะผมชิ่งหน้า ไม้ตายก็ประมาณ 3 นิ้วมือเนาะ ประมาณ3 นิ้วมือพอ ชิ่งหน้าผมเอา12 ปอนด์หมดเลยนะครับนะ เอาให้มันทนๆหน่อยนะครับผม จากนั้นก็รูดเลย ระวังหน่อยนะครับผม โอเคตัดแต่งนิดนึง ชิ่งหน้าประมาณ3 นิ้วนะประมาณ3 นิ้วมือหน่อยๆประมาณนี้ ตะกั่วไหลนะผมตรงนี้ต้องอิสระนะครับนะ นี่ ตรงนี้ต้องไหลนะครับผม ตรงนี้เราก็ปรับเอาเวลา เราจะตกเป็นไม้ตายก็รูด ลงเลยครับ ล็อก ล็อกแบบนี้ก็จะเป็นไม้ตาย ได้2แบบเลย นี่ผมนะ อันนี้คือไม้ตายนะผม แล้วก็ตกไม้ตายถ้าเราจะตกไม้ตายตะกั่วไหลเราก็ ดึง stopper ประมาณนี้ คราวนี้ก็ไหลอิสระเลย ตะกั่ววิ่งต้องอิสระนะผมต้องปล่อยให้วิ่งอิสระนะครับ เวลาเปลี่ยน ถ้าเป็นไม้ตายเวลาปลากินก็จะถอนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่ง เวลาปลากิน ก็จะถอนมั่งตอกมั่งนะผม ส่วนมากก็ จะตอกนะครับผม จากนั้นก็มาใส่ เสียบทุ่นนะครับ ประมาณนี้เองไม้ตายตะกั่ววิ่งง่ายๆครับผมไม่ต้อง ยุ่งยาก ก็ได้สองแบบ ไม้ตายตะกั่ววิ่งแล้วก็ไม้ตาย นะครับผมสองแบบ นี่ก็จากปลายคันเบ็ดนะครับก็ไล่ลงมา ไล่ลงมานะครับผม ไล่ลงมาก็จะเป็น stopper เป็น ไล่ลงมาก็จะเป็น stopper บน แล้วก็ ที่เสียบทุ่นแล้วก็ทุ่นนะครับผมแล้วก็ stopper ล่าง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ตะกั่วนะครับผม ก็ใช้ stopper ล็อกตัวบน แล้วก็อีกตัวนึงก็ตัวล่าง ตัวนี้ก็จะเป็น ตะกั่วฟิวนะครับผมพันกับ cotton bud นะครับผมเพื่อให้มันวิ่งได้อิสระ ก็ลูกหมุน ลูกหมุนก้านสั้นนะครับผมลูกหมุนสั้นแล้วก็ลงเบ็ด ใช้หนึ่งขอ ครับก็สำหรับมือใหม่ก็ ไม่ควรพลาดนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผม ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ